พี่ถามหน่อยเราพูดบนเวทีงานเขาดาวกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คุณชัชชาติเขาไปแต่ง
อ่ะ เออกลายเป็น คำขวัญวันเด็ก
เอา
ล่าสุดกลายเป็นแรงบันดาลใจ
พี่บอกแล้ว
ปรบมือปรบมือ
สุดยอด
ยังไงลูกยังไง อ่ะทำไม
คนไทยคนแรก
คนไทยคนแรก
เราพูดว่าอะไรเราพูดว่าอะไร
เออ
พูดว่าอะไรก็จำไม่ได้
วันนั้นพูดไปเรื่อยเหรอ
มีขอให้มีแฟนใหม่
ขอให้มีแฟนใหม่
แฟนใหม แต่เป็นคน่เดิมที่ดีขึ้น
อ่าก็คือหมายความอย่างนั้นแหละครับผมก็หมายความว่ามีแฟนใหม่คือเราอ่ะเป็นคนใหม่เป็นคนแบบเป็นแฟนใหม่ที่น่ารัก
เออ
อ่าแล้วเป็นคนใหม่ยังเนี่ยปีใหม่อ่ะ
ขึ้นอะไรอย่างงี้
เออ New Year
น่ารักอยู่แล้ว
แล้วเขาเป็นแฟนเหรอ
เออ
ฮะ
แล้วเขาเป็นแฟนเหรอ
ก็คำขวัญคือเป็นคนใหม่ไงเป็นคน
อ่
อ่
ใหม่
าแล้วบิวกิ้นเป็นคนใหม่หรือยัง
า
ผมเป็นคนที่ดีขึ้นทุกวันอยู่แล้ว
เก่าเก่า
เหรอ
ใช่
ได้คำตอบนะเนี่ยอ่ะเป็นไงพีพีเป็นไงบ้างหลัง
เลิกพูดหรือยังวะไปเรื่อยเนี่ย
<laughs>
รู้สึกดีใจไหมที่แบบเขาแบบอยากเอาคำพูด
ส่วนร่วม
ก็ดีใจครับดีใจนะครับที่ที่แบบเหมือนคำพูดเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจไปสร้างความขวัญวันเด็กด้วยอะไรอย่างงี้ก็ดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆครับไม่คิดเหมือนกัน
เออ ไม่คาด อืม
ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเออแบบจะได้เป็นแบบเป็น inspiration ให้กับเขาด้วย
ตกใจไหมตอนที่แบบตอนที่เป็นข่าวมาว่าเฮ้ยผู้ว่าท่านให้สัมภาษณ์ว่าแบบได้ inspire มาจากพีพีอะไรเงี้ย
ก็ตกใจนะครับก็รู้สึกว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แล้วแล้ว
คนเดิน
คนเดินเราอยู่ของเรา
คนเดินเฉย
การเขาการการเป็นคนลูก
เออ เออ
เนี่ย
อ่ะต่อได้เลยลูก
บ้านเราต้องเราต้องมองแบบเนียน
ครับ
เออ
ๆมันไม่ได้เหมือนกำลังโฟกัส
เออ
ชาวบ้านชาวบ้านหนึ่ง
อยู่แล้วก็
เออ
ลืมไม่ได้คำถามคือ
เออ
เป็นแรงมันภาคแรงบันดาล
อ่ะตกใจตกใจตกใจลูก
อ๋อตกใจครับแล้วก็
ตกใจไง
เฮ้ย
โชว์เก่ง
ตกใจแล้วก็ดีใจครับดีใจมากกว่า
ๆคิดไหมว่าการพูดไปเรื่อยของเรามันจะเป็นไอเดีย
เออ มีประโยชน์อะไรให้กับสังคมอะไรอย่างเงี้ย
ในเอออะไร
ไม่ได้พูดไปเรื่อยตั้งใจตลอด
นี
ทุกอ่ย่างผ่านการคิดมาแล้ว
คือจริงๆแล้วเรามีซ่อนเลนเขาเรียกว่าเป็นความหมายอันลึกซึ้งในคำพูดทุกอย่าง
ใช่ที่จริงเราซ่อนไว้
ให้บิวกิ้นไปดูอะไรด้านนอกก่อนได้ไหม
ฮะ มันแบบมันแบบมันแบบน่าสนใจมากเลย
โฟกัสก่อนโฟกัส
เออ
โอเคโอเค
ก่อนเออ
อ่ะต่อได้เลยลูกอ่ะพีพี
ฮะ
พีพี
ครับ
อาพีพีของตาเธอนั่นแหละ
เราซ่อนเลนอะไรแบบความหมายอันลึกซึ้งไว้
ก็ซ่อนตลอดเวลาพี่พูดอะไรพี่พูดจริงตลอด
นี่
อ่ะตอนตอนที่พี่กินเห็นว่าเออผู้ว่าชัชชาติเขาออกมาเป็นแรงบันดาลใจ
ก็ขอบคุณแล้วกันครับผมก็ดีดีใจ
ก็รู้สึกว่าก็รู้สึกว่าดีดีดีครับ
อ่ะพี่กินก่อนพี่กิน
อ่ะใครก่อนใครก่อนเธอก่อนเธอก่อน
อะไรนะ เอาถึงไหนแล้วเนี่ยงงเลยซ้ายขวา
อ่ะ รู้สึกดีเพราะว่า
ก็รู้สึกดีที่ผมพีพีเขาก็เป็นเป็นเป็นเหมือนแรงบันดาลใจของคนหลายๆคนนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของผมด้วยในบางเรื่องนะก็
เออ ใช่
เรื่องไหน
ฮะ
เออ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังจบก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อันนี้พี่พีพี่พีเปลี่ยนไปจริงไหมฮะบิวกิ้นว่าพี่พีเปลี่ยนเป็นคนใหม่จริงไหม
ฮะ อะไรนะฮะ คนเราก็เปลี่ยนทุกวันเลยครับพี่
พี่พี่แต่เราบอกว่าปลายปีที่แล้วว่าเราจะ
เออ
New Year New Me นะ
ใช่ครับ
น้ำตก
ใช่ใช่
พี่พีเขาก็เปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันอยู่แล้วฮะ
เขาสุขุมขึ้นไหมคะเขาบอกปีนี้เขาจะสุขุม
อะไรนะ ไม่ใช่ส่วนนี้ฮะส่วนนี้ไม่ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ส่วน
ปีนี้ไม่มีเลยเหรอ
สุขุมมันอาจจะเป็น inner ไง
อ่า
อ่าอาจจะแบบใจเย็นลงเป็นคนนิ่งขึ้น
อ่า โอ
เออ
ตัดสินใจ้แบบละเอียดขึ้น
เออใช่เราเป็นคนซับซ้อนเหมือนกันเนาะ
อะไรนะครับ
ซับซ้อนแบบ
ซับซ้อน
ซ่อนเอาไว้เลยอ่ะ
ซ้อนหลายซ้อนมาก
เออ
ซ่อนหลายอย่างมากพี่
ปีที่แล้วก็เป็นปีของบิวกิ้นเหมือนกันเนาะนักร้องสากลชายยอดนิยม
อ่า เอ
อ่า
อ่า
อ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับก็ดีใจนะผมว่าปีที่แล้วอย่างที่บอกว่าผมก็มีโอกาสได้ทำงานหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ทุกๆคนแบบอ่าโพลใช่ไหมโพลออกมาแล้วก็ได้เป็นนักร้องไทยสากลนิยมก็ดีใจขอบคุณทางทางอ่าดุสิตโพลใช่ไหมครับ
ไอ้โหโหวตให้
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ที่รู้สึกว่าผมแบบ ควรกับสิ่งนี้ด้วยขอบคุณมากครับ
แล้วเราคู่ควรไหม
ฮะ
เราคู่ควรไหม
จริงๆก็ผมว่าทุกๆคนก็ก็คู่ควรในแบบของตัวเองนะแต่ก็ดีใจที่ที่มีโอกาส อุ้ยอุ้ย ตกใจ
มันจะเป็นแรงใจให้เราในการทำงานต่อไปไหมกิ้น
ตบปากตบปาก
เออ
ฉันไม่ได้พูดอะไร
ตกใจ
อ่ะต่อ
อ่ะมันจะเป็นแรงใจในการทำงานให้เราต่อไปไหมกิ้น
ก็เป็นแรงบันดาลใจครับผมว่าอย่างอย่างที่ผมบอกว่าหมายถึงว่าทุกๆครั้งที่แม้กระทั่งเหมือนว่าการทำงานตรงนี้ของของผมกับพีพีแล้วผมว่าคนอีกหลายๆคนอะไรเงี้ยการที่ เราเรามี เรามีความรู้สึกว่าเรามีคุณค่ากับสิ่งที่เราทำอยู่ว่าว่ามันมันมีความหมายกับใครมีความหมายยังไงอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเหมือนแรงผลักดันให้เรานั่นแหละว่าเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองและสร้างงานที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเลย
พี่พีเวลามีรางวัลอะไรอย่างนี้ช่วยโหวตให้เขาไหมฮะ
พี่โอตลอด
นี
พี่โอต่ลอดนะครับ
อันไหนบ้าง
เออ
ทุกอัน
อันไหนอย่างเช่น
หมดเงินไปแบบล้านกว่าบาท
โอ้
บวชให้เขาแหละ
โอ้ได้เขาจริงปะเนี่ย
ชี้ได้เพราะโหวตใครรู้หรือยัง
เออ
ถ้าโกหก
ไม่มีคำว่าโกหก
วันนี้วันเด็กห้ามโกหก
แค่พูดไม่หมดเนาะ
พูดไม่หมดเฉยๆเออ
เออ อ่ะอ่ะแต่วันเด็กแล้วอยากให้สองคนพูดถึงแรงบันดาลอ่ะมีหรอมีหรอ
ของของขวัญปีใหม่ทุกคนอยากรู้ว่าซื้ออะไรให้กัน
อ่ะมี เออ ซื้ออะไรให้กันปีใหม่ลูก
ยังไม่เห็นได้เลย
ใช่ไม่ได้เหมือนกัน
อ่ายังไง
เออ
บ้านพร้อมที่ดิน
ผมแพลนว่าผมจะซื้อเลโก้ให้พีพี
อ่า
อ่า
เพราะว่าพีพีเขาจะ ได้ โตสักที
มีสมาธิโฟกัส
มีสมาธิโฟกัสใช่
อ๋อ
แต่ปกติทุกเทศกาลเราจะมีของขวัญให้กันตลอดนะ
ใช่
กล่องแดงกล่อง
ไหนอ่ะ
แล้วไหนอะปีนี้อะ
แดง
ฮะ
เออ
แล้วไหนปีนี้อะ
รู้ได้ไงว่าไม่มี
ไม่มุกเดิมใช่ไหมไม่ถุงแดงกล่องแดงใช่ไหม
ไม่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 เพราะว่าพีพีเขาติดสัญญาแบรนด์ดังระดับโลก
อ๋อ
เขาเป็นแบบ world celebrity ครับพี่แบบระดับเนี้ย
แล้วของที่ซื้อให้อะใช้หรือยัง
ฮะ
อ่า
ของที่ซื้อให้ใช้หรือยังให้ไปแล้ว
ซื้อเฮ้ยพี่พีให้ไปแล้วเหรอ
ปีใหม่เหรอ
อะไรอ่ะ
ให้รวมไปแล้วในนั้นมีเจ็ดชิ้น
นี่
นี่ให้ระหว่างปีมีมาแตกชิ้นให้ตามเทศกาลด้วยนะ ให้ให้ให้ตอนรับปริญญาแล้วมีบอกให้มาเจ็ดชิ้นอีกสามชิ้นให้มาแบ่งกับปีใหม่อีกเหรอ
เหมาไง เหมารวม
ถั่วถั่วกัน
ครับ
มันเป็น year plan เนอะ
โอ้ถ้า ถ้า
เป็น
year plan
งั้นในถ้างั้นในชีวิตนี้ฉันก็ขออ้างได้ไปถึงหมดชีวิตแล้วล่ะเนี่ยที่เคยให้ไป
year plan เออ
เออให้เขาแล้ว
ได้เดี๋ยวซื้อให้เลยอยากได้อะไร
เออ
ฮะ
เดี๋ยวซื้อให้เลย
อยากซื้อให้เลย
พูดตรงนี้เลยเดี๋ยวซื้อให้เลย
ได้
อ่ะอะไรพี่กิน
สยามพารากอน ซื้อให้หน่อย
เราได้เป็นเจ้าของห้างนี้อยู่แล้ว
อ่า
แค่เราไม่รู้ตัว
เฮ้ย
เฮ้ย ยังไม่
ยังไงอ่ะ
คุณพ่อคุณแม่ไม่เปิดเผย
ใช่เป็นแบบเป็นความลับ
เออ
เหรอ
ไม่เคยดูข่าวเหรอ
นี่
ข่าวอะไร
เออเพิ่งมาเฉลยไงว่าตอนหลังแบบที่บ้านแบบเป็น billionaire
เออ
อยากได้เลโก้ไหม
อะไรนะ
เดี๋ยวซื้อเลโก้ให้
ได้อยากได้เรื่องซื้ออะไรก็ได้
เออ
ซื้ออะไรอ่ะหนูก็รับไปหมดแหละพี่
เหรอ
อา
ความหวังดี่เขาหนูไม่เคยแบบ
ปฏิเสธโอ้ย
เอาเอาของเด็กของเด็ก
ดราม่าอ่ะสุดท้ายวันเด็กแล้วอ่ะสองคนค่ะในฐานะที่เป็นแบบ role model ของเด็กหลายคนเหมือนกันอยากจะเติบโตมาเหมือนเราประสบความสำเร็จอยากจะฝากอะไรบอกน้องๆไหมคะ
ครับ ก็พี่ว่าจริงๆทุกคนทุกคนมีความแตกต่างอยู่แล้วนะครับหมายความว่าทุกคนก็เอ่อเติบโตมาแตกต่างกันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันพี่ว่าเราอ่ะแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ที่ดีที่สุดของตัวเองในทุกๆวันดีกว่าครับผมแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองเอ่อดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างแล้วก็ใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคนครับ
จ้ะ อ่าพูดดีมากปรบมือให้กับปรบมือให้กับพีพีอ่ะ
สาระก็มีนะ
อ่า
แต่เธอหาไม่เจอเอง
เออ
อ่าบิวกิน
ผมว่าผมว่าวัยวัยเด็กมันเป็นวัยที่ที่หมายถึงว่าเรามีความกล้าที่เราจะทดลองอะไรใหม่แล้วก็ไป explore อะไรใหม่ในชีวิตเยอะนะผมว่ายิ่งเราเติบโตขึ้นเราก็จะยิ่งมีมีกำแพงมีความกลัวมี layer ของของมุมมองหรือว่าความคิดเรามันก็จะหลายชั้นมากขึ้นเลยผมว่าวัยเด็กเป็นวัยที่สำหรับผมนะมันจะมีความสนุกในแบบของมันอะไรเงี้ยอยากให้เด็กๆทุกคนไปลองทำอะไรที่อยากทำไป explore ไปสนุกกับชีวิตให้ได้มากที่สุดเพราะเราเติบโตขึ้นเราจะรู้จักตัวเองดีขึ้นแล้วก็ได้ทำอะไรที่พอเติบโตมาเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำแล้ว
อ่าพูดได้ดีค่ะตบมือให้กับ
อ่า
อ่
พีพีค่ะ
ระฆังดัง
า
สาระก็มีนะเนี่ย
เพราะว่าอะไรระฆังอะไร
ระฆังดัง
พอคนตี
เพราะคนตี
เออ
มี
เออ
แล้วอะไรต่อ
ฮะ
มีเล็ก
มาเข้ามาในกล้องด้วยกันแล้ว
รักข้างดังเพราะคนตี
เออ
มีเลโก้
ระฆังดี
เป็นคนดีเพราะมีเธอ
อ่า รู้ตัวก็ดี
อันนี้คือคำขวัญเหรอ
คิดแบบสดๆ
คำขวัญเออโอเค
อ่า เก่งว่ะ เออนะ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
ใครเอ่ยไม่เคย